ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับพี่ก็จะมานะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับก็คือจะมารีวิวกิจกรรมที่สามารถรับเพชรได้ ห้าหมื่น กว่าเพชรนะครับที่ทุกคนขอมานะครับเนาะว่าเฮ้ยพี่สอนรับเพชรหน่อยนะครับเนาะรับได้จริงหรือเปล่าพี่ตัดต่อหรือว่าพี่แบบว่ายังไงนะครับเนาะพี่ตัดต่อหรือว่าพี่ทำคลิปขึ้นมาเองหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับก็คือที่จริงไม่ใช่เลยนะครับก็คือ มาจากกิจกรรมจริงๆ จากกิจกรรม Free Fire จริงๆนะครับเนาะเพราะว่าอันนั้นนะครับที่พี่รีวิวไปนะครับที่สามารถรับเพชรได้ ห้าหมื่น นะครับทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพนะครับเพราะว่าพี่พูดคร่าวๆนะครับเนาะแล้วก็มันแบบว่าเป็นหน้าตากิจกรรมนะครับเนาะยังไม่เล่นนะครับแต่วันนี้กิจกรรมได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะมาเล่นให้ดูละกันนะครับเนาะว่ามันเล่นยังไงในการรับเพชร ห้าหมื่น กว่าเพชรนะครับทุกคน พี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ทุกคนนะครับเนาะอยากเล่นแน่นอนนะครับแล้วก็อิจฉาพี่แน่นอนนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือไม่มีในเซิร์ฟไทยนะครับแต่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะในเซิร์ฟนอกและตอนนี้เซิร์ฟนอกได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าการที่อัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของกิจกรรมที่หลายๆคนนะครับคิดว่าน่าจะไปอัปเดตเข้าไทยนะครับแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นพี่ขอแจกเพชรก่อนละกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ฟรีนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับถ้าอยากได้ก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มเล่นกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนหน้าตากิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมแบบนี้เลยนะครับเนาะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบนะครับเนาะก็สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับกิจกรรมนะครับเนาะก็จะมีวันจันทร์วันอังคารวันพุธนะครับเนาะแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเนาะบาร์แค่วันพฤหัสเท่านั้นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะหน้าตากิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่านะครับเราจะได้สร้างทีมนะครับเนาะคล้ายๆกิจกรรมแคนเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยกันนะครับเนาะว่า กิจกรรมหรือว่ากระแจแบบที่ที่จะเข้าไปได้นะครับเนาะกุญแจที่จะเข้าไปได้นะครับเนาะก็คือที่สามข้อนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับสร้างทีมนะครับเนาะเราก็ ตั้งชื่อทีมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะจะมีการแข่งขันนะครับเรียกได้ว่าสี่รอบด้วยกันนะครับเนาะรอบแรกเป็นรอบคัดเลือกรอบที่สองนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นรอบที่แบบว่าสิบหกทีมแล้วก็แปดทีมแล้วก็ รอบซิงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับตารางการแข่งขันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับก็เป็นตารางการแข่งขันนะครับเนาะก็จะมีตามนี้เลยนะครับเนาะก็มีทางด้าน สิบสอง พี ที เอส นะครับเนาะแล้วก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับเนาะก็ขึ้นอยู่กับแบบว่าทุกคนนะครับเนาะจะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นการสะสมคะแนนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเราจะได้สะสมคะแนนนะครับเนาะคนที่ได้ไปได้อะไรบ้างนะครับก็คือหนึ่งเลยได้เพชรห้าหมื่นนะครับเนาะเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะได้แบบว่าได้ชัวร์ๆนะครับเนาะก็คือ ห้าหมื่น นะครับเนาะคนที่ได้ที่หนึ่งนะครับจะได้ทั้งหมดทั้งทีมเลยนะครับเนาะคนละ ห้าหมื่น นะครับทุกคนก็เป็นคนละ ห้าหมื่น เพชรนะครับแล้วก็วันที่แข่งนะครับจะมีปุ่มสตาร์ทนะครับเนาะเรียกได้ว่าตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็ให้เราสร้างทีมอะไรประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะเราจะได้เพชรห้าหมื่นนะครับเนาะเราสามารถสร้างทีมได้นะครับเนาะไปแข่งได้อะไรประมาณนี้นะครับใส่รูปโปรไฟล์ทีมได้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า ถ้าเราเล่นนะครับเนาะจนถึงรอบสุดท้ายและเราชนะนะครับรางวัลนะครับก็คือเพชรนั่นเองนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าคุ้มนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคนไหนไม่ดีตัดออกเลยนะครับเนาะเอาแต่คนที่แบบว่าเป็นงานเท่านั้นนะครับเนาะที่แบบว่าจะมาแข่งตรงนี้นะครับทุกคนเพราะว่าเราจะได้เพชรห้าหมื่นเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าโคตรสุดนะครับเนาะที่สองก็ได้นะครับเนาะไม่ใช่ว่าที่หนึ่งได้อย่างเดียวนะครับเนาะที่สองก็จะมีทางด้านของนี่เลย สามหมื่น นะครับเนาะที่หนึ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะและรางวัลปลอบใจก็จะมีทางด้านของท่าทางนะครับเนาะก็เป็นท่าทางประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็รางวัลปลอบใจก็จะมีทางด้านของกระเป๋าด้วยนะครับเนาะก็เป็นกระเป๋าประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็มีรางวัล top ร้อยด้วยนะครับเนาะ top ห้าสิบ top สิบก็มีนะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะมีแค่ที่หนึ่งที่สองเท่านั้นนะครับที่แบบว่าได้นะครับเนาะก็คือรางวัลมีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะพี่จะอธิบายแบบนี้แล้วกันนะครับก็คือคนที่ได้ที่หนึ่งนะครับเนาะจะต้องแข่งขันจนถึงรอบสุดท้ายเพื่อรับเพชรคนละ ห้าหมื่น นะครับถ้าทีมไหนชนะไปก็จะได้ไปเลยนะครับเนาะคนละ ห้าหมื่น ทั้งตี้นะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าได้ที่สองนะครับเนาะหรือว่าพลาดที่หนึ่งไปก็จะได้เพชร สามหมื่น ทุกคนเหมือนกันนะครับพร้อมท่าทางถาวรนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดนะครับเนาะก็คือที่สามก็จะได้เพชร หนึ่งหมื่น นะครับเนาะมาพร้อมท่าทางถาวรนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับและที่สี่นะครับเนาะสำหรับที่สี่ก็จะได้ท่าทางถาวรแต่ไม่ได้เพชรนะครับเนาะจะได้แค่ท่าทางถาวรเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกระเป๋าโปรไฟล์และพื้นหลังนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วน top ร้อยขึ้นไปนะครับเนาะ top ร้อยก็หมายความว่าไม่ได้อยู่ในที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นะครับเนาะเรียกได้ว่าติดอันดับ top ร้อยนะครับเนาะก็จะได้ในส่วนของท่าทางโปรไฟล์พื้นหลังกระเป๋านะครับเนาะและจะเป็นนะครับเนาะในส่วนของแบบเศร้านะครับสำหรับท่าทางนะครับทุกคน จะได้ท่าทาง สาม เดือนเท่านั้นนะครับหรือว่าประมาณ เก้าสิบ วันนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับก็คือโคตรน่าเล่นเลยนะครับถามว่าอัปเดตเขาเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยหรือเปล่านะครับน่าจะอัปเดตเขาเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับแต่ในเซิร์ฟไทยพี่คิดว่าน่าจะไม่มีเพชรนะครับทุกคนอ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะถามว่าอยู่เซิร์ฟอะไรนะครับตอนนี้ก็อยู่เซิร์ฟนอกนะครับเนาะเป็นเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับเนาะก็สามารถเข้ามาได้นะครับทุกคนเล่นกันได้เลยนะครับเนาะและมีในเซิร์ฟอินเดียด้วยนะครับเนาะมีสองเซิร์ฟในตอนนี้นะครับทุกคนส่วนเซิร์ฟอินโดยังไม่มีนะครับเนาะแต่ก็รอนะครับเพราะว่าเซิร์ฟนอกแต่ละปีเขามีนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแจกหนักมากๆนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟนอกนะครับเรียกได้ว่าแจกโคตรหนักเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมเล่นง่ายๆ แข่งขันให้ได้ที่หนึ่งเท่านั้นนะครับเนาะก็สามารถรับได้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับทุกคนหน้าตากิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นซีซั่นที่หนึ่งเลยนะครับเนาะหรือว่าซีซั่นนี้เป็นซีซั่นแรกเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมโคตรน่าเล่นนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมประมาณนี้นะครับไม่เล่นไม่ได้แล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับไม่ได้ตัดต่อหรือว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับเป็นกิจกรรมจริง ๆ สามารถเล่นได้จริงๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับทุกคลิปที่พี่เอามาพี่ไม่ได้ตัดต่อแน่นอนนะครับเนาะก็คือเป็นกิจกรรมจริงๆนะครับมาจาก Free Fire จริงๆนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับถ้าอยากได้ก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย